วิธี add บัตรเครดิตเข้าไปในแอป garmin เพื่อใช้ซื้อของ เราสามารถใส่บัตรได้หลายประเภทนะ บัตร Visa Master Mastercard บัตร Rabbit อะไรเงี้ยได้หมดนะครับ วิธีก็คือเนี่ยเข้าไปที่นาฬิกาของเรา สีเขียวนะครับ จิ้มเข้าไป เมนูสาม จิ้มเข้าไป
อ๋อนี่ไง
พอมาตรงนี้มันก็จะมี Garmin Pay นะครับ เราก็จิ้มเข้าไป
ร่วมโครงการโอเคมันลงแล้วฮะ
โครงการถ่ายภาพ
ยี่ใช่ครับยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกกุมภาไว้ได้หลายวันนะเนี่ย
ในเนี้ยก็จะเห็นว่ามีบัตร Rabbit Rabbit ที่มันให้มาแล้วแอป เราไม่มีบัตร Rabbit เราก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ก็จะเห็นบัตรวีซ่าที่ผมเพิ่ง add เข้าไป ถ้าเราจะ add การ์ดใหม่ก็คือเนี่ยบวกเข้าไป เป็นบัตรประเภทอะไร
แต่จริงๆแล้วมัน
เราก็ add การ์ดเข้าไปได้ แล้วก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ
ถ้าเกิดผม